เวลาที่ไปท่องเที่ยวเนาะอยู่บ้านเนี่ยบางทีอาจจะแบบเข้ามุมใครมุมมันไม่ยุ่งกันใช่ป่ะแต่ไปท่องเที่ยวเนี่ยมันแทบจะบังคับให้เราจะต้องใช้เวลาร่วมกันตลอดเวลา <laughs> แล้วข้อดีของการท่องเที่ยวคือ เวลาคุณต่างถิ่นใช่ไหมไม่ใช่แบบบ้านตัวเอง มันก็จะมีสิ่งที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราก็จะต้องแบบแก้ปัญหาร่วมกันร่วมทุกข์ร่วมสุขอ่ะนี่แหละความรักความผูกพันมันมาจากการร่วมทุกข์ร่วมสุข ถ้าเราได้เผชิญปัญหาร่วมกันร่วมกันแก้ปัญหาอะไรเงี้ยค่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นไปโดยปริยาย คือโดยรวมมันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบโอ้โหน่าประทับใจนะ เรากลับมาก็ยังจำได้อยู่เออตอนนั้นเราไปเที่ยวที่นั่นที่นี่กัน แล้วมันแบบสนุกกันมากอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันราบรื่นตลอดไหมมันก็ไม่มันก็จะต้องมีอะไรบ้างแบบตกรถตกเรืออะไรอย่างเงี้ยสมมติไปไม่ทัน หรือว่าแบบเคยจองที่พักเข้าไปแล้วปรากฏโอ้โหที่พักไม่ตรงปกอย่างแรงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ละคนก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมแล้วพอมันผ่านไปแล้วเนี่ยเออมันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันก็ดีขึ้นแหละค่ะ
แล้วถ้าเกิดอยากจะมีความทรงจำดีๆนี่มาที่รีสอร์ทไหนดีครับพี่
ซันมูนรีรีสอร์ท